สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะฮะ นี่มาดู เครื่องนะมีเสียงดัง อันนี้ส่งฝาไป บดวาล์วปาดฝาใหม่นะครับ <coughs> ทำมาหมดแล้วนะครับใส่หน้าฝาบดวาล์วใหม่ แล้วก็ตีขัดปอกอย่างเดียวนะครับอันนี้ ขัดปอกใหม่แล้วก็ลูกสูบนี่ก็ไปขัดมาใหม่นะครับ นี่นะฮะ ดูว่า หมุนคล่องนะครับ เดี๋ยวเราจะไล่ประกอบแล้วก็จะยกขึ้น เครื่องอีกทีตัวนี้เป็นตัวทาทาดีเซล 2.2 นะฮะ สำหรับท่านใดกำลัง มองหาที่ซ่อมรถทาทานะฮะติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ กับเบอร์โทรนี้ฮะ 0802222002 นะครับ